SawEsanBanthung มื้อนี้เนาะค่ะ ออกมาทุ่งนาน้องเชอค่ะ น้องเชอเพิ่นสูบน้ำออก เพราะว่าเพิ่นสิถ่ายปลานะคะ จากสางนี่ไปอีกสางหนึ่งที่เพิ่นเตรียมบ่อไว้นะคะ เพิ่นสิเฮ็ด นาเกษตร ผสมผสานแบบพอเพียงนะคะ ตอนนี้เพิ่นกำลัง ดำเนินการขุดร่องค่ะ เพิ่นสูบน้ำออกจากสระ ก็สิได้พากันลงเก็บปลาค่ะมื้อนี้นัดกันทีมงานน้องวลินครูเหมา เพิ่นสูบน้ำออกใส่นาทำนา ค่ะ ขุดสระสองหน่วยค่ะสองหน่วย ตอนนี้น้องเชอกำลังเตรียมสถานที่ค่ะ หาที่ปักหลักเพื่อที่จะเอาสะดุ้งลงยกปลา ค่ะน้องเชอรี่ นะคะน้ำลึกอยู่ค่ะ ใส่เครื่องรถไถสองเครื่องสูบน้ำออก สิใช้เวลาอีกประมาณโดนเติบ เชออีกประมาณชั่วโมงหนึ่งสิแห้งบ่เนี่ย บ่แห้งหรอกเนาะ
รอไม่แรงคือการแห้งแค่ แต่เมื่อไรที่
ค่ะมาลุ้นกันว่าสร้างใบนะคะ เพิ่นบ่ได้สูบมาหลายปีแล้วค่ะ จักปีแล้วนะเชอเนี่ยสร้างใบแนวเลี้ยงปลา
ก็ปี
10 กว่าปีบ่เคยสูบจักเทื่อ10 กว่าปีบ่เคยสูบจักเทื่อค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็เอาปลามาปล่อยเรื่อยอยู่ เดี๋ยวรอลุ้นรอลุ้นค่ะสิมีปลาตัวใหญ่บ่น้องเชอกำลังเตรียม สะดุ้งยก
ไอ้เมาแบบ
กลางสะดุ้ง อยู่กลางสระเลยค่ะ ความสามารถ เพิ่นกำลังเตรียมอุปกรณ์ค่ะกลางสะดุ้งคุณเหมาได้ยินข่าวว่ากำลังเข้าไปเอาสะดุ้งค่ะ กำลังเข้าไปเอาสะดุ้งมายก ออกมาก่อนน้องวาลินค่ะน้องวาลินไปขายแหนมอยู่ค่ะแหนมคุก อุดหนุนน้องวาลินค่ะซื้อแหนมคุกน้ำน้องวาลินแต่ว่าบ่ได้คุกค่ะมื้อนี้กินเป็นก้อนที่เพิ่นทอดแล้วเนาะค่ะ พร้อมกับ ผัดเปรี้ยวหวาน น้องวาลินเฮ็ดผัดเปรี้ยวหวานขายค่ะ พริกน้ำปลาเนาะค่ะ น้องเชอกำลังเตรียมอุปกรณ์กางสะดุ้งอยู่
ประกอบได้แล้วค่ะ ประกอบแล้ว เป็นสะดุ้ง9 ศอกค่ะ9 ศอกหรือ2 ศอก
ความชอบความมักของเพิ่นค่ะน้องเชอ มักยกสะดุ้ง น้ำก็คือสิใช้เวลาอีกโดนอยู่ค่ะประมาณจัก2 ชั่วโมงจั่งสิแห้ง น้องเชอสะดุ้ง12 ศอกค่ะ บักใหญ่โอ้ยค้ำไม้แล้วได้ มาค่ะบาทแรกบาทแรกเพิ่นวางแล้ว รอเบิ่งปลาเด้อค่ะบัดนี้ เตรียมถุงใส่ปลาแล้วค่ะ เอามื้อนี้เบิ่งกันยาวๆเลยเด้อค่ะมื้อนี้เบิดมื้อแล้วค่ะทั้งกินต้มปลาปิ้งปลาอยู่นาน้องเชอ มาเก็บปลาใส่น้องเชอ น้องเชอรี่ค่ะน้องเชอรี่ลงไหลแล้วเพิ่นยกครั้งแรก ได้ปลาบ่ ลุ้น ลุ้น โอ้โห ปลาหยังวุ้นนะคะ ปลานวลจันทร์ ปลานวลจันทร์ปลานวลจันทร์ อุปกรณ์ตัก ปลานวลจันทร์ค่ะได้ นี่นั่งสอง คุณหมอก็มาแล้วค่ะอุปกรณ์พร้อมแล้วคุณหมอกำลังสิลง ปลานวลจันทร์ค่ะปลานิล เจอรี่ก็มีแต่ปลานวลจันทร์แท้ ก็มีแต่ปลานวลจันทร์
ไปด้วยกัน
พูนค่ะพ่อตาทินค่ะเจ้าของสระมาเบิ่งน้ำ พ่อของน้องเชอ เบิ่งรถไถ โอ้ได้ปลาสวายน้อยค่ะได้ปลาสวายน้อย เอามาปล่อยที่หลังท่านน้องเชื่อว่า บ่จักกี่เดือน ปลาบ่อนข้างข้าวสะดุ้งค่ะสิได้บ่
บวน
อ๋อปลาสวาย แต่คุณเหมานี่ก็ลงแล้วค่ะคุณเหมาลงแล้ว ลงยกแล้ว ปลาสวาย รุ่นตัวน้อย น้องเชื้อเพิ่นก็สิเอาไปปล่อยนะคะไปปล่อยสระที่เพิ่นเตรียมไว้ สูบน้ำไปใส่สระ น้ำบ่ทันได้หลายเดี๋ยวไปปล่อย จับไปปล่อยไปค่ะไปปล่อยอีกสระหนึ่ง ฟังคุณเหมาบ่ได้เลยค่ะ นี่ค่ะสระที่น้องเชอรี่เตรียมที่จะสูบน้ำลงมาปล่อยปลาค่ะสองสระ ลึกพร้อมค่ะ โอ้โหน้ำล้น สูบน้ำจากสระตรงนั้นค่ะมาใส่จากสองสระที่ขุดไว้เตรียมไว้ อันกล้วยพันธุ์หยัง
ปากช่อง
ปากช่อง50คือปากช่อง50ค่ะ เพิ่นขุดสระ เสี่ยวต้น ผลหมากรากไม้มาลงนะคะ กล้วยบักม่วงนะคะโครงการของน้องเชอ ปลาเอาลงไปแล้วป่ะเนี่ย
แต่ก็
ปลาที่เห็นได้ว่าสบายลงบ่อนี่บ่
ลงทางโต
เอาลง3ตัว โอ้ลึกลึก นอกล้วยปากช่อง50ค่ะ เพิ่นสิลงปลูก น้ำเริ่มแห้งแล้วค่ะ ประมาณ3 ชั่วโมงได้เนาะที่สูบนะยังไม่แห้ง นั่นเห็นไหมปลา
ปลาอะไร
ปลาสวาย ปลาสวาย คู่มันลอยไปนู่นปลาสวาย
สบายน้อย
ปลาสวายน้อย ก็ไปปล่อยดีไหมไปปล่อย
ไปปล่อย
คือมันลุยไปตรงนี้
แล้วทำไมปล่อย
นู่นปล่อยตรงสระนู่น
ปล่อยทำไมอ่ะ
เลี้ยงต่อ เอาไปปล่อย
ครับ ผมเลย
ก็ยังเก็บปลาใช่ไหม
ปลาตอง เก็บปลา ขายแหนมเสร็จแล้วค่ะเพิ่นก็มากางสะดุ้งเพื่อที่จะลงยกน้ำกุ้เหมาไล่ซอยกันเหมาถามหาอยู่คือบ่เอิ้นพี่วลินมาไล่ซอย
ไปแปลงร่างอยู่ค่ะ
บอกอยู่ว่าไปแปลงร่างอยู่ ตอนนี้พากัน กางสะดุ้ง โอเค
3 เซนบริ
มือปราบป่ามาแล้วค่ะน้องวลิน
มาเรียน
เอาสะดุ้งลงแล้ว
มันโอ้โห เอาเยอะเลย
ขาบอ
ทำได้แล้วหนู หลอกลวงฉันเนี่ย
โอ้ตายติดลมติดลมติดลม
มันลมยังไง
ติดลม
ไปแม่ไปเปียวแหไม่เนี่ย แม่
ลึกบ่วะลึกบ่
บอก
จ้ะ นึกว่าเลิกเห็นรอย
ก็เลยก็เลยจะอยากจะรุ่งอยู่ปะ
โอ้โห
วาย ค่อยๆระวัง
ปลาสวายปลาสวาย
ระวัง ระวังออกมาไกลเจ้าของ
ส่วนมากที่เป็นปลาสวายค่ะที่ตัวใหญ่ๆ
แต่ว่าเขาจะเป็นป่าใหญ่เป็นคือพื้นขาสนอก เป็นยังไงอ่ะ ตัวน้อยใส่ถุงฮะ
อันเอาใส่ถุงปุ๋ยเด้นั่นเด้ เอายางเธอสิเอายางเอาถุงปุ๋ยบ่ เอาไปปล่อยเลยเชอ
จะดิ้นดีนักใช่ไหม จะต้มไว้เลย
ต้มปลาสวายเล่นบ่
เอาบ่จ้า เอาบ่
เอาเลยนะเอานะ
ปลาสวายค่ะ ตัวน้อยตัวใหญ่
โอเค มีจากตัวน่ะ
ไม่หลุด
มีสอง
เออน้ำใกล้แห้งแล้ว
ก็บ่เอาอันของเที่ยวไปใส่มันจังเที่ยวไป
อุ้ยอุ้ยลงซะล่ะ
สบายน้อย
สบายเนาะเอาเลือดออกมันเลือดยังไงเลือดแขนเธอ
เลือดป่า
เลือดปลาเสียสูบทั้งฝนละบะเนี่ยแห้งเป็นบ่เนาะ น้องว้าก็ยังยกได้อยู่ ค่ะน้องเชอน้องเชอฝนตกแล้วค่ะบรรยากาศฝนตกแล้ว
ยังไง กัน ทำไม
ปลาสวายปลาสวาย ย่างไปปล่อยทีละตัวเป็นตะเมื่อยแท้เนาะบะเนี่ย
เนาะ
เช
ตัวที่ถึง
อย่างไปปล่อยทีละตัวเป็นตะเมื่อย เพิ่นเอาปลาสวายไปปล่อยสระที่ขุดใหม่
แล้วบ่ใส่ถุงเท้า เนี่ย บ่ย่านบักหอยนะบ่ใส่นะ
งามเนาะ งามเนาะเชอเนาะ ไปปล่อยไปนะอ๋อปลา ถุงปุ๋ยเลยได้เนี่ย ปะนี่ตัวน่ะนึกว่าหลายปะนี่ เอาปลาสวายเตี้ย ปลาให้ ปลาตองก็ได้ตา
แม่นบ่ล่ะ
ตัวบักง่าย ใส่หนึ่งก็ได้พี่หลานถือถุงให้ได้ลูก เอ
คนละวะคนละ
อ
แต่ว่าคนจับหัว
เออปลาแบบนี้ละตาตัวน้อยๆก็ได้ ปลาตองปลาพวกนี้ล่ะ
มันได้อยู่ แรกอ่ะ
สอนปลาเนาะ ปลาเป็นถุงปุ๋ยปลาตะเพียนก็เอาตาเออ